เพชรพัทยามีหมัดขวานี่เกรงกำปั้นแน่นเหมือนกันสุรศักดิ์ก็ขยับหลอกนะครับแล้วก็คอยบวกมีฮุกซ้ายก่อนแล้วก็จะตามด้วยขวาตรงฝ่ายฝ่ายน้ำเงินนี่สุรศักดิ์ก็มีครูดามนะครับเจ้าของค่ายครูดามยิมนี่มาคุมเข้มที่มุมเลยนะครับไฟนี้
โอ้โห
นี่นะครับหลุดหลวมนี่โดนทันทำโทษทันทีครับ
นี่แหละครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับพลาดนิดเดียวนี่เจ็บครับอ้าว ถือว่าควบคุมสมาธิได้ดีครับทางด้านของนักชกฝ่ายแดงครับเพชรพัทยาครับ โดนกินเปล่ามาหลายทีแต่ว่ายังไม่มีโมโหครับตอนนี้ไปเรื่อยๆตามเกมครับเดี๋ยวดูครับ จังหวะสำคัญนี่มักจะทำได้ดีแล้วครับเพชรพัทยาทีมขวาไปเมื่อสักครู่นี้ได้ลุ้นครับ
สุรศักดิ์นี่ระยะหลังนี่เหมือนกับมวยได้ใจนะครับต่อยนับต่อยน็อกมาตลอดนะครับ
อืมยิ่งต่อยยิ่งสด
ดูนะครับเอาแข้งขวาวันนี้มาชกในเกมตั้งรับโอ้โห
โอ้โหเตะขวาเตะขวา
จังหวะเตะขวาต่อยขวานะเร็วนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับสุรศักดิ์
โอ้โห ดูครับเพชรพัทยายกนี้ไม่ถอยแล้วครับ ขยับเบียดมาใกล้ๆบีบเกมเข้ามากดดันเรื่อยๆครับโยกไปโยกมาถีบโอ้โหถีบหลุดโดนขวาไปครับต่างคนต่างหลุดครับได้เสียโอ้โหเคาะซ้ายแม่เคาะได้แรงครับแต่ว่าดีว่าติดกาดติดบล็อกมึงลี
มวยขวานะครับแต่ว่าฮุกซ้ายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสุรศักดิ์ดูว่าจะหนักแรงด้วยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ เพชรพัทยาก็รัดกุมนะครับกาดนี่ไม่ตกเลย ขยับเข้าไปดูโอ้โห
โอ้โห ฟันฟันดื้อๆเลย
เอาละครับมาดูกันที่วงในเพชรพัทยาดูจังหวะล็อกนะครับพยายามจะขวางเหมือนกันตีตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนมาสู้กันใหม่กลางเวทีเพชรพัทยายังคงเดินขยับเข้าหา สุรศักดิ์ก็มีหมัดหน้านี่คอยแย่เอาไว้นะครับแล้วก็มีแข้งขวาแล้วก็ต่อยขวานี่ตามสูตรเลยแล้วก็เร็วด้วยครับ
มวยคู่นี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือทั้งคู่นี่ยืนใกล้กันมากๆครับ ใช้ความเป็นมวยแล้วครับเก็บกันบังโต้ครับจังหวะไหนเผลอก็ชิงออกก่อนแม่ถือว่าของดีเลยครับยืนใกล้ๆแบบนี้นี่ครับขยับเตะขวาแล้วต่อยขวาครับสุรศักดิ์เพชรพัทยาก็มีหมัดขวาสวนคืนครับไม่ยอมกันเอ้าขวามาแล้วครับเพชรพัทยา
เรียกว่ามีบวกอยู่ตลอดนะครับสุรศักดิ์เองก็จะประมาทไม่ได้นี่นะครับโอ้โห
โอ้โหศอก โอ้โหแข้งซ้ายแข้งซ้ายโอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่
ทั้งหมัดโอ้ยซ้ายโอ้ยมาแล้วครับ
โอ้โห
มามานี่มาเนื้อเนื้อนะครับโอ้เพชรพัทยาก็ไม่กลัวแล้วครับคอยบวกอยู่ด้วยเอาละครับเริ่มจะฉายแววแล้วนับ
โอ้โห โมโหเหมือนกันแล้ว เริ่มโมโหแล้วเพชรพัทยา
จะนับจะน็อกนี่จะมีให้เห็นหรือเปล่าครับคู่นี้ต่างฝ่ายนี่ต่างโดนด้วยกันแล้วครับ
โอ้โหสุรศักดิ์นี่ไม่ยิ้มเลยครับหน้าตานี่เข้มเลยครับ จริงจังทุกจังหวะครับขณะที่เพชรพัทยาครับตอนนี้นี่เริ่มที่จะเข้มแล้วครับเริ่มที่จะมีน้ำโหครับเพราะว่าโดนกินเปล่าไปหลายทีแล้วครับ แข้งซ้ายติดบางเอายังไม่เข้าเพชรพัทยาขยับซึมครับปลายยกหมัดไม่ถึง โยกต่อได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้จังหวะสุดท้ายขออีกนิดหนึ่งโหมดยกก่อนพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาเสียวกันต่อ
ขยับเข้าหาเลยนะครับ เพชรพัทยาเบียดเข้าไปยาฉีดมา ห้าหมื่น บาทสุรศักดิ์เล่นลูกฉับฉวยแล้วครับตอนนี้มีแข้งขวาหมัดขวาเพชรพัทยาจะเบียดปล้ำในก็มีศอกสลับด้วยนะครับสุรศักดิ์เอาละครับวงในโอ้ นี่นะครับเบียดเขี่ยล่าง
โอ้โห
โอ้โหวันนี้ถือว่าชกละเอียดเลยนะครับสุรศักดิ์
เคยชนะมาก็มั่นใจอยู่แล้วครับแล้วฟอร์มหลังๆนี่ยิ่งชกยิ่งเก่งยิ่งมั่นใจครับดูครับโอ้โหศอก ฟันแบบกระเทาะไปเรื่อยเหมือนกระเทาะมะพร้าวนะครับบางทีใกล้ๆต๊อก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 ครับ ค่อยๆต่อค่อยๆซึมเอาดูครับ ทางด้านของเพชรพัทยาเร่งเกมขึ้นมาได้ดีครับยกนี้ยกที่สี่ ต้องดูครับนอกจากเข่าในแล้วนี่มีอะไรมาเสริมครับทีมนำไปก่อนเพชรพัทยาเบียดเข้ามาจิ้มท้องครับสองหมัดโอ้โดนศอกตามไปดูในครับเด้งตีขึ้นคอได้สวยล็อกมา ล็อกมาครับสุรศักดิ์พยายามจะกดแขนแต่ว่าเพชรพัทยาเด้งตีไปก่อนสุรศักดิ์ก็ไม่ยอมเสียเปรียบครับดูครับจังหวะไล่จังหวะกด
ดูว่าเพชรพัทยาวงในนี่เริ่มจะไล่แขนเริ่มจะตีเข่าได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสุรศักดิ์ไม่ปะทะด้วยนะครับอาศัยหลักเหลี่ยมโอ้โหจิ้มลำตัวแล้วก็มีศอกสลับ เพชรพัทยาไม่สนแล้วครับเบียดถึงตัวตลอดยาฉีดห้าหมื่นบาทจะได้หรือไม่ได้นะครับโอ้โหแล้วว่าสุรศักดิ์ก็สู้ทุกรูปแบบเหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมให้กินเปล่าเลยครับมีโต้ตลอด ขยับเข้าไปแข้งขวาโอ้โหเม็ดนี้ขวาโต้คืนของเพชรพัทยาสวยนะครับเต็มชายโครงนะครับสุรศักดิ์ต้องถอยร่นไปเหมือนกันเพชรพัทยาเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดเข้าหาช้าก็จะโดนแข้งโดนหมัดนี่นะครับโอ้วัดระยะก่อนนะครับมีหมัดซ้ายนี่แย่วัดระยะแล้วก็ขวามา
โอ้ ลุยไม่หยุดครับเดินชนแหลกครับเพชรพัทยามีหมัดขวาเอ้า ดูครับแม่พอเร่งเกมเปิดเกมก็ทำได้ดีครับแต่ว่าสุรศักดิ์เองก็ยังตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นครับอยู่ในเกมของตัวเองเหมือนกันดูครับ ยืนใกล้ๆคอยบล็อกคอยกันแล้วก็มีบวกมีสวนเอาดูนายครับเร่งขึ้นมาว่าเสียงเชียร์เสียงเฮก็มีแบบต่อเนื่องครับทางด้านของเพชรพัทยา
แลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วนะครับเพชรพัทยานี่ก็ ผู้พิชิตความเจ็บปวดอีกคนนะครับไม่สนโอ้โหมาทุกรูปแบบเหมือนกันทั้งหมัดแล้วก็วงใน วงในนี่พยายามจะปล้ำนะครับ สุรศักดิ์ก็มีศอกคอยบวกคอยสลับเอาไว้นะครับดูเบียดเข้าไปขยับ อ๋อโอ้ศอกนี่แหละครับโอ้ยหมัดซ้ายเข้าไปทำท่าจะแกว่งไปเหมือนกันแล้วครับเพชรพัทยาโดนฮุกซ้ายนะครับซ้ายสั้นๆครับฮุกซ้ายสั้นๆ
อ่ะแต่ว่ายังหยุดไม่ได้ครับจะฮุกซ้ายสั้นหรือว่าจะฮุกยาวๆครับเดินต่อครับเพชรพัทยากัดฟันครับดูครับขยับหาจังหวะแต่ว่าสุรศักดิ์นี่มั่นใจครับปล่อยกัดรถกัดโอ้ยักเงี้ยงปลาดุกว่าเกี่ยวรุ่นนี้และยักได้สวยมากโอ้ฮุกซ้ายโอ้ยหน้าสั่นแต่ว่ายังทนได้เดินลุยครับโอ้ยอัปเปอร์คัตโดนอีกหน้าหงายยังทนได้อีกลุยเข้าไปเพชรพัทยาหมดยกโอ้โห สู้จริงๆมันสุดๆพักก็ว่ารุกครับ ทำได้ดีมากครับวันนี้ต้องให้เครดิตครับขณะที่เพชรพัทยาเองครับยังไม่หมดหนทางครับยังมีโอกาสอีกสามนาทีตรงนี้ได้ไม่ได้ครับอ่ะลุยต่อ
นี่แหละครับหมัดด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ไม่สนแล้วครับ อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับประเภทหมัดหนักปิดบัญชีด้วยกันเอาขยับเข้าไปเพชรพัทยา ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับออกซ้ายทีขวาทีนะครับสุรศักดิ์มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง เพชรพัทยาก็เบียดนะครับยังไม่ท้อไม่สนนี่แหละครับ
อืม
เจาะยางต่อยหมัดไปเรื่อย
คือยังไงก็ได้พยายามจะหาจังหวะอยู่ใกล้ๆไว้ก่อนครับเพชรพัทยาเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้เนี่ยมันจังหวะต่อยหมัดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพลิกเกมเปลี่ยนเกมได้ครับแต่ว่าดูสุรศักดิ์ครับ โอ้โหเห็นหมดแล้วครับแล้วก็ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับตอนนี้นี่ไม่มีอะไรกดดันเขาแล้วครับ
สุรศักดิ์นี่บอกว่าพอแล้วพอแล้วด้วยนะอ่าแต่ว่าน้องไม่ยอมนะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าหา
ยังคงพยายามต่อครับเพชรพัทยาหัวใจนี่ต้องยอมรับแล้วครับว่า เกินร้อยเอาจิ้มขวาเอาได้ลุ้นเหมือนกันนี่แหละครับความพยายามครับ ทำให้สำลิดผลอย่างน้อยก็ได้เห็นในความพยายามครับลุยต่อ เพชรพัทยา
สุรศักดิ์ก็มีแข้งขวามีหมัดนะครับคอยสกัดเอาไว้โต้ก็โต้หนักๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มั่นใจนะครับหมัดหน้านี่แย่เอาไว้วัดระยะไปเรื่อยนะครับวนออกข้างไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเอาครับเพชรพัทยาโอ้โหทำท่าจะ <laughs> สงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีทำท่าจะสงบนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่เลยครับมวยคู่นี้
เขาพยายามจะเร่งเกมพยายามจะเดินหาจังหวะพลิกเกมให้ตัวเองครับแต่ว่า สิ่งที่เขายอมรับนั่นคือการตั้งรับของ ทางด้านสุรศักดิ์ครับที่เหนียวแน่นเหลือเกินครับวันนี้ครับพยายามเจาะหาช่องว่างหาจุดอ่อนแต่ว่าไม่สำเร็จครับเป็นสุรศักดิ์แล้วครับที่คุมเกมแล้วก็หาช่องว่างหาจังหวะเล่นงานเพชรพัทยาจนเนี่ยแหละครับอาการอย่างที่เห็นครับหมดไปเองยุบไปเองครับบังลี
เรียกว่าโต้แต่ละเม็ดนั้นเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะยกที่สี่ฮุกซ้ายเราทำงานได้ดีเหลือเกินมวยขวานะครับแต่ฮุกซ้ายก็หนักแรงแล้วก็แม่นด้วย เพชรพัทยาก็สู้โหดูชายโครงนี่แดงเถือกไปเหมือนกัน
อ่า
ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วล่ะครับ
นี่แหละครับช่วงแรกสี่คู่นี่เสมอไปสองครับคาใจกันวุ่นครับ ช่วงที่สองนี่ไม่มีคาใจแล้วครับน็อกไปสองคู่แล้วก็คู่ที่ผ่านไปก็ชัดเจนแล้วก็คู่นี้ก็เช่นกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนครับนักชกทั้งสองคนทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วครับ เพชรพัทยาเพชรอาศิระครับวันนี้มาแก้มือตามภาพไม่สำเร็จแล้วครับ สุรศักดิ์กำลังจะได้รับการชูมือครับเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแหละครับนี่ครับ หลังจากสิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายนักมวยก็เดินไปครับ ไปที่มุมของคู่ต่อสู้ เพื่อเป็นการขอโทษขอโพยทีมงานกันครับนี่เป็นมารยาทครับเป็นธรรมเนียมของ muaythai เอาละครับกรรมการหยิบใบคะแนนใบสุดท้ายและหันไปให้มุมน้ำเงินครับสุรศักดิ์มิลคอนสตีมคูดามยิมครับเอาชนะคะแนนเพชรพัทยาเพชรอาศิระย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ และนี่เป็น